เดอะลองข้าวแซ่บมุกดาหารมาแล้วครับผม เก็บเกี่ยวเองครับ นามุกดาหาร ข้าวเหนียวกินแซ่บ ข้าวเจ้าก็หอมนุ่มนะครับ หุงขึ้นหม้อ กับข้าวที่ลงมือทำเองนะครับ แถวมุกดาหารคำชะอี ข้าวที่ไม่ใช้สารเคมี อันนี้ใส่แค่ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยคอก ปุ๋ยธรรมดา ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงเลยนะครับ ในทุ่งนาที่ผมทำนะครับ ข้าวเมืองมุกดาหารนะครับ อำเภอคำชะอีนะครับ ข้าวเกี่ยวมือนะครับ ผมกำลังเกี่ยวนะครับ ช่วงนี้ก็รอดูว่าจะเป็นยังไง หลายคนเคยได้ชิมได้กินก็บอกว่าอร่อย นุ่ม ไม่แข็ง ข้าวไม่แข็งนะครับ ข้าวเหนียวก็กินนุ่ม ข้าวเจ้าก็หอม นุ่มนะครับ อร่อยนะครับ ก็ลองชิมดูครับ ผมเดอะลอง คนมุกบอกเลยว่าอร่อยจริงนะครับ แซ่บจริง ข้าวที่มุกดาหาร ข้าวอำเภอคำชะอีนะครับ การันตีด้วยผมเดอะลองเลยครับผม เนี่ย เกี่ยวไปนะครับ ผมก็ช่วงนี้แหละ อาทิตย์หน้าก็คงจะเริ่มสี ถ้าอยากรู้ว่าอร่อยหอมนุ่มจริงไหม ว่าผมขี้ตั๋วบ่นะครับ ก็ลองสั่งผมชิมดูก็ได้นะครับ ก็คิดถึงผมเดอะลองกินข้าวแซ่บนะครับ ข้าวแซ่บมุกดาหารได้นะครับ ลองดู นี่แหละครับ ข้าวมุกดาหาร ข้าวเดอะลองมุกดาหาร ข้าวคำชะอีครับ เม็ดงามๆ สวยๆ เลยครับ เผื่อมีคนสนใจสั่งได้นะครับ ผมจะสีให้ ขายในราคาเป็นกันเองนะครับ อุดหนุนกันเองนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะครับ เสร็จอาทิตย์หน้าก็คงจะทำการสี แล้วก็เผื่อมีคนสนใจนะครับ ลองนะครับ ก็จะสีข้าวขายดีนะ ข้าวเหนียว นุ่มๆ นิ่มๆ นะครับ ไม่แข็ง แล้วก็ข้าวเจ้าหอมๆ นะครับ ในสไตล์ของเดอะลองทำเองนะครับ นี่ครับ ก็อย่าลืมนะครับ ข้าวงามๆ ข้าวกินแซ่บเดอะลอง